กลางดึกคืนหนึ่งกำลังจะเดินกลับบ้านเห็นหมามาร้องหมาแม่งเห่าหอนแรกก็กลัวไม่รู้หอนอะไรมองไปทางไหนก็ไม่ได้ใครสักคนอยากลองให้ชัวร์เลยมองซ้ายอีกหนมองแล้วขนลุกปากสั่นและเข่าอ่อนเห็นเงาทะมึนจับกันเป็นกลุ่มก้อนดูแลรับรองรู้ว่ากูโดนซะแล้ว แต่ดวงยังดีที่รถขับมาแสงไฟสองหน้าเลยรู้ไม่ใช่ผีมองแล้วเป็นคนดียืนกันอยู่สามคนคิดแล้วชงนนึกว่าพวกเกิร์ลแบนพอเข้าไปใกล้ไม่ใช่พวกแรกยางเป็นพวกไงแมนที่ใกล้ไวคอเห็นกันอย่างนี้เป็นใครก็ต้องลองพวกมันยืนนินทาพวกมันนั่งด่าเรา
พวกมันเป็นนินจา จับกลุ่มเป็นนินทา พวกมันเป็นนินจา ตกดึกเป็นนินทา
ทิศฟ้าพวกมาแล้วครับเลยเข้ามารับคู่หูคู่ซีกลุ่มยังต่ำสองคนก็มีจะเอาให้ดีก็ต้องมีสามคนประเด็นหลักๆจะเป็นใครไม่สนขอแค่ทุกคนพี่แกก็สุขใจข้างบ้านคนดียังโดนด่าเขาให้ปากแม่งมีไฟเผาได้ทุกคน
พวกมันเป็นนินจา จับกลุ่มเป็นนินจา พวกมันเป็นนินจา ตกดึกเป็นนินจา
กลางวันก็เหงาไม่มีใครให้ด่าพวกแม่งไม่มาแต่โดนด่าเขาให้อยู่กวนเดียวกันนึกว่าจะรอดแต่เราไม่รอดโดนเผาจะหมดไหมอยู่บ้านมันว่างไม่ได้ทำอะไรตกดึกออกไปจับเข่าคุยกันนึกว่างานดีต้องทำวันเว้นวันแต่ต้องทำทุกวันแต่ต้องมาทุกคืน
พวกมันเป็นนินจา จับกลุ่มเป็นนินจา พวกมันเป็นนินจา ตกดึกเป็นนินจา
ไม่ปากเหมือนไม่ตูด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 